อกตึงพึงผายคมคายอวบอัน ดุจดังสวรรค์เสกสรรปานแต่
แม้พักนี้เอะอะก็รีบกลับบ้านไม่คุยเพื่อนฝูงกันเลยนะมันเป็นยังไง
พูดแล้วจะหาว่าคุย
คุยฮะ
อืมก็ได้ที่บ้านเนี่ยตอนนี้เหมือนได้เมียใหม่
ยังไง
โอ้โหก็ทั้งเต่งทั้งตึงเด้งดึงเด้งดึงใครจะอดใจไหว
ทำไง
ก็ไม่ได้ให้ทำอะไรแค่ให้ใช้เจลสมุนไพรใช้หลังอาบน้ำลูบไล้ทั่วใบหน้าแล้วก็เต้านม
แค่เนี้ย
อืมแค่ใช้ครั้งแรกนะก็เห็นความแตกต่างเลยแล้วที่บ้านเป็นไงมั่ง
เต่งตึงเหมือนกัน
ทำไง
พาไปตบนมมาอุ้ยตบสักพักนะนะเริ่มเต่งเริ่มตึงบวมเป่งเป็นลูกโป่งเลยแล้วก็กลับมาเละเหมือนเดิม
มาตบซะอักเสบอ่ะดิ
มั้ง
ใช้เจลสมุนไพรเต่งตึงแน่นอนกว่าผ่านการวิเคราะห์วิจัยช่วยชะลอความชราทั้งผิวหน้าแล้วก็เนื้อนมโทรไปซะโทรไปซะศูนย์ แปด สี่ สาม สาม เจ็ด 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 หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม เจ็ด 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 หนึ่ง สี่ แค่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า บาทเองเจลสมุนไพรเต่งตึงใช้แล้วดีจริงๆเด้งดึงเด้งดึง